สวัสดีค่ะเพื่อนพามาเก็บแตง แตงญี่ปุ่นนะต้นนี้ต้นเดียวนะนี่ ต้นเดียวจริง เก็บไปละ นี่อันนี้คือปล่อยให้แก่เกินไปมันจะไม่อร่อยนะ นี่คือแก่เกินไปนะ ก็ลุงให้มาเก็บทุกวันนั่นแหละแต่ว่าบางวันก็ไม่ได้มาเก็บ ลุงชอบกินแบบเล็กๆนะอันนี้เก็บไปแล้วเห็นไหมเก็บไปก่อน ต้นเล็กๆอีกต้นเดียวเองนะเนี่ยประมาณนี้จะประมาณ กำลังอร่อยนะ <laughs> เพียบเลยไม่มาเก็บแค่ไม่กี่วันนะ ต้องเก็บทุกวันนะ ต้นเดียวอ่ะดู เดี๋ยวพาไปดูอีก ฟังมาดูฝั่งนี้ นี่ ประมาณนี้ก็โอเคนะ ที่มันกำลังมันเป็นน้ำๆแบบเนี้ย ถ้ามันหมดน้ำแบบเลี่ยนตรงแบบเลี่ยนตรง เลี่ยนแบบเนี้ยก็คือไม่อร่อยแล้วอะ แต่ถ้าตำก็ได้นะ แต่ว่าแตงญี่ปุ่นกันว่าตำไม่ค่อยอร่อยนี่อันนี้กำลังดีเลยอะ ถูกลุงด่าแน่เลย ลุงบอกให้มาเก็บทุกวัน กรุณามาเก็บให้ฉันทุกวันโอ้ย วันไหน วันไหนที่ฝนตกเราก็ไม่ได้ออกมาไง เดี๋ยว ต้นเดียวนะเนี่ย นี่ปะ ใบชิโซะโอ้โหอันนี้เหลืองสุกเลยอะหน้าเอาเม็ดเนาะ นี่เอาเม็ด ดู ใหญ่ยาวเลยอะ หน้าเอาเม็ดแบบไม่ต้องจะได้ไม่ต้องซื้อไง ซื้อก็100-200 เยนมันก็ไม่แพงแต่ว่า โอ้ <laughs> ดูเพียบเลย นี่ อันนี้ก็จะแก่ๆหน่อยนะ ดูแก่แล้วอันเนี้ย แก่แล้วก็เก็บไปเลย ไปดอง นี่ อันนี้ยังเล็กอยู่นะเนี่ย ยังเล็กอยู่อันนี้ก็ ประมาณ พรุ่งนี้โตเร็วมาก คือแตงนี้ปลูกช่วงรอบสองนะปลูกรอบสองนะ แตงมันปลูกได้ประมาณ 2-3 รอบนะในหนึ่งฤดูร้อนเนี่ย ไม่ต้องปลูกเยอะปลูกต้นเดียวอันนี้ปลูกแบบเลื้อยนะคะ เลื้อยตามดิน นี่อันนี้ลูกเล็กเอาไว้ก่อน อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ดู อันนี้เก็บเลย เก็บดีป่ะ นู่นนะ อันนี้ปลูกหลังนะ ก็เลื้อยขึ้นเองนะ นี่ค่ะเพื่อน ดูได้กี่ลูกอันนี้แค่ครั้งวันเดียวนะเนี่ย คือมันออกอย่างนี้ตลอดเลยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เป็น10 ลูกอะ แล้วก็เก็บได้2 วัน 2 วันก็เก็บได้ ก็นี่มาเก็บเป็น10 รอบละต้นเนี้ยต้นเดียวเนี่ย กินได้ตลอดเลยปลูกช่วงหลังประมาณเดือน สิงหาคมเนี่ย กรกฎาสิงหาเนี่ย นี่ค่ะก็เพื่อนๆลองไปปลูกกันดูนะปลูกแบบเลื้อยแบบนี้ต้นเดียวก็พอกินแล้ว นี่นะดกๆเก็บได้ทุกวันกินไม่ทัน แตงญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยนะคะ นี่กินสดๆแบบนี้แหละ ดูน่ากินนะเนี่ยน่ากินนะไปทำสลัดกินนะคะนี่ไปทำสลัดกิน นี่เป็นกระเจี๊ยบนะการว่าพันธุ์นี้มันไม่ค่อยอร่อยอะ เนี่ยกระเจี๊ยบเต็มไปหมดเลย พันธุ์เหลี่ยมๆยังไงไม่รู้ ค่อยอร่อยอ่ะ เอาไปใส่สลัด แข็งอ่ะ เอ๊ะ นี่ตักลูกเดียวพอ โอ้แก่เกิน โอ้แก่เกินหั่นไม่เข้า โอเค เอาแค่แตงแล้วกัน สดๆ น้ำสลัด น้ำสลัดทำเองนะนี่สูตรเราเอง มายองเนส น้ำมะกอก2 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกไทยไปเลย พริกไทยเกลือ เรามาถึงช่วงเวลาแห่งการกินแล้วเนาะ <laughs> กินนิดเดียว นี่นะ เค็มไปนิดนึง จริงๆน่าจะกินสลัดทุกวันเพราะว่าผักเยอะเนาะ ผักสด ปลาหมึกทอด ไข่ อันนี้พริกเป็นพริกพื้นบ้านของเนียตะนะ มีชื่อว่า คากุระนัมบะเป็นพริกคากุระชื่อคากุระนะ น่ารักไหม ก็ปลูกกันปลูกอีกนะแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ น่ารักดีอันนี้เอาไว้ปลูกสีแดงอันนี้เอาไว้กิน นะคะ สีเขียว โอเคเดี๋ยวนี่ใส่ไปแล้วด้วย เดี๋ยวชิมให้ดูนะ เผ็ดปาก กรอบดีอ่ะ ไม่เผ็ดนะ อร่อยดีอ่ะ เผ็ดนิดเดียวอ่ะคือมันเผ็ดสำหรับคนญี่ปุ่นอ่ะ แต่ว่ามันไม่เผ็ดสำหรับเราเลย อร่อยอ่ะ กรอบดีอ่ะ ญี่ปุ่นเขาแบบทำสายพันธุ์ใหม่อ่ะ ญี่ปุ่นก็ชอบคิดค้นอะไรแบบนี้ให้มันอร่อยมากขึ้นนะ ก็ใส่น้ำสลัดอีก เป็น พันธุ์ ของนิกาตะ มะเขือเทศไอโกะก็ปลูกนะตรงนั้นต้นเดียวกินได้แบบตลอดฤดูเลยอะ อีกแล้ว <coughs> ก็เรียกเป็นอะไรนะตรงนั้นไม่ดีอะ หอบหืด กินไปด้วยพูดไปด้วยจะอันตรายนะ แตงก็กรอบกรอบ มะเขือเทศก็หวานหวาน ผักชีปลูกเองหน้าบ้าน อะไรอ่ะจะจบยังไงอ่ะ ไข่ไม่นานกินได้อร่อยดี เย้จบแล้ว โอเคค่ะเพื่อนคลิปนี้ก็ พามา เก็บแตงสดๆนะคะกิน เป็นสลัดนะคะ <coughs> บายบาย
乗った。
นี่คนมาดูปลาย่างแมว